อัลติส 1.8 คันนี้บอกเลยว่าสวยยันโครงสร้างนะครับเม็ดอาร์คใหม่กริปเนียนเนียนเดิมๆนะครับโครงสร้างเดิมเลยนะครับตัวเช็คละเอียดทุกจุดนะครับบอกเลยว่าคันนี้สภาพเดิมใหม่ๆได้เครื่องตัว 1,800 141แรงม้านะครับเรียกว่าได้รถสวยสภาพใหม่มีคันเดียวได้เครื่อง 1.8 แบบนี้นะครับในราคาไม่ถึง 400,000 นะครับบอกเลยว่าคันนี้นะครับน่าใช้น่าขี่มากและเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ไม่เดิมไม่แท้แบบนี้ห้ามพลาดครับ สวัสดีครับเป้รถอัลติสมือสองของเพชรยนต์นะครับวันนี้บอกเลยนะว่าเอาตัวนะครับอัลติส 1.8 นะครับตัว E นะครับปี 17 นะครับสีดำมีคันเดียวนะครับเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ไม่เดิมไม่แท้แน่นอนแบบนี้นะครับสวยสภาพเดิมนะครับบอกเลยว่าตรวจสภาพให้แล้วคันนี้พร้อมใช้พร้อมขี่น่าใช้มากเป็นรถเก๋งนะครับที่นะครับรถเก๋งซีดานนะครับ4ประตูแบบนี้โครงสร้างเดิมรถเดิมๆไม่มีชนหนักต่อรถหรือจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับรถสวยรถเดิมนะครับราคานะครับอยู่แค่ 379,000 นะครับไม่เดิมไม่แท้แน่นอนนะครับเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะครับป้ายประวัติศูนย์ยังอยู่ที่พวงมาลัยเลยเดี๋ยวพาไปดูนะครับบอกเลยว่าวันนี้ไปจับให้แล้วนะครับตัวนี้เดี๋ยวพารีวิวดูรอบคันโครงสร้างภายนอกภายในเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูเลยบอกเลยว่าสภาพใหม่มากนะครับใครได้ไปบอกเลยคุ้มๆราคาไม่ถึง 400,000 ปกติจะอยู่ประมาณ3 เอา399ถึง 410,000นะครับเพราะว่าตัวนี้ไม่อยู่แค่แสนกลางๆแสนกลางๆเท่านั้นนะครับและดูนะครับรถสวยมากนะครับมาดูกันต่อเลยนะครับข้อดีคันนี้นะครับผมบอกเลยว่ารถเดิมทั้งคันน็อตไม่ขยับเลยสภาพเดิมกริบไฟหน้านะครับ ได้เป็นโฉมปี18แล้วนะครับไฟหน้า body โครงสร้างได้เป็นโฉมปี18แล้วนะครับดูเลยนะครับไฟหน้า multi-reflector โคมใสๆใหม่ๆเงาๆทะเบียน 4170 คันนี้นะครับกระจังหน้าโครเมียมปีกนก2ชั้นนะครับและก็ที่สำคัญนะครับรถสภาพเดิมกริบเลยนะครับกระจกมองข้างเป็นแบบปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับและที่สำคัญนะผมบอกเลยว่ารถสภาพเดิมสภาพสวยนะครับแม็กนะครับตัวนี้แม็กเดิมโรงงานจะเป็นแม็กขอบ16สี two-tone นะครับยางดันลอปนะครับขนาดขอบ16ขนาด 205/55 นะครับยางใหม่กริบเลยนะครับยางใหม่ๆนะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่ายางปี 23 เพิ่งเปลี่ยนมานะครับยางประมาณเกือบ 20,000 แล้วนะครับเปลี่ยนมาให้ครบๆแล้วตัวเครื่องเป็น Dual VVTi นะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าฟิล์มกรองแสงก็ติดมาให้ครบนะครับกระจกรอบคันเลยของเดิมนะครับแต่ของเดิมนะครับรถพวกนี้นะครับผมบอกเลยนะ ที่เอามาขายนะครับเพราะอะไรเราคัดรถมาให้แล้วนะครับเราคัดรถเราตรวจสภาพให้แล้วและยิ่งรถหน่วยงานนะครับจากขายมา24 ปีนะครับผลปรากฏว่ารถบ้านกับรถหน่วยงานนะรถหน่วยงานมีปัญหาน้อยสุดแล้วนะครับถ้ารถบ้านมีปัญหาจุกจิกเยอะกว่านะครับเพราะรถหน่วยงานเนี่ยเข้าศูนย์ตลอดเช็คระยะตลอดนะครับผมบอกเลยว่าสภาพเนี่ยบอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับเอาไปใช้งานนะครับบุคคลไปใช้งานคุ้มๆยาวๆนะครับสีสันสวยเดิมงามไม่พอนะครับเดี๋ยวไปให้ดูด้านในนิดนึงนะนี่ครับเปิดดูนะครับด้านในนะครับเบาะเป็นเบาะผ้านะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะครับนี่เดี๋ยวร้านสปาขัดสีให้นะครับ สภาพใหม่กริบภายในเอี่ยมใหม่กริบเลยนะครับกว้างโปร่งแอร์แบ็กมีครบคอนโซลเป็นบุนุ่มแบบนี้นะครับกดจะนุ่มๆหน่อย พัดลมเป็นแบบใหม่นะครับสีดำวงกลมแบบนี้นะครับสภาพสวยเดิมเอกสารอยู่ครบๆนะครับ เอกสารอยู่ครบเลยนะครับ เอกสารอยู่ครบนะครับรถมือเดียวจาก ไทโอริกนะครับรถมือเดียวนะครับภาษีพรบต่อให้ครบไม่มีขาดนะครับลูกค้าคนไหนได้ไปบอกเลยคุ้มมากๆนะครับรถที่เป็นการดูแล take care เข้าศูนย์ตลอดแบบนี้นะครับป้ายประวัติศูนย์ยังอยู่ครบแบบนี้นะครับ ห้ามพลาดขาดนี่ครับแผ่นเพจต้องอยู่ครบแบบนี้โครงสร้างต้องเดิมนะครับแผ่นเพจไม่มีแกะไม่มีขายสีไม่มีทำหัวน็อตเดิมเดิมเดิม สภาพเดิมสวยกริบเลยนะครับโครงสร้างแกะให้ดูเม็ดอาร์คนะครับนี่สวยกริบเนียนๆเลยนะครับบอกเลยเหมือนถอยมาจากป้ายแดงนะครับเหมือนถอยมาจากป้ายแดงเลยนะครับราคาแค่ 379,000 นะครับซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับสนใจติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับกดติดตามนะครับห้ามพลาดเลยกดติดตามไว้นะครับเพราะว่าทุกวันเนี่ยจะหาโปรมาให้ลูกค้าแล้วก็มีรถเข้าใหม่ทุกวันนะครับ มีรถเข้าใหม่ทุกวันเพราะเราขายนะเดือนหนึ่งนะครับบอกเลยว่าประมาณ 70-80 คันนะครับเราซื้อเข้าใหม่วันละ2คัน3คันเราซื้อมาเป็นล็อตๆเลยนะครับ ดูนะครับเม็ดอาร์คสปอต เดิมทุกเม็ดชัดทุกจุดนะครับคันนี้สภาพเดิมแบบนี้นะครับเม็ดอาร์คชัดๆคมๆนะผมบอกเลยว่าใครช้าก็อดนะครับช้าหมดอดนะจ๊ะผมบอกเลยว่าคันนี้เป็น 1.8 นะครับตัว E สีเนี้ยสีดำมันมีคันเดียวนะครับหายากนะครับย้ำว่าหายากเลยนะครับไปถ่ายมานะเจอแต่สีบอลนะครับนี่สีดำไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครนะครับสีนี้หายากนะครับเบาะสภาพใหม่ๆตึงๆแบบนี้นะครับโครงสร้างเดิมนะครับตัวเช็คให้ละเอียดแล้วนะครับห้ามพลาดเลยนะห้ามพลาดเลยนะครับท้ายหล่อๆเป็นไฟท้ายแบบ LED ปลายดาบนะครับ Light Guiding สภาพสวยโครงสร้างเดิมนะครับ 1.8 ตัว E นะครับตัว E นะครับปุ่มเปิดจะอยู่ตรงนี้นะครับใต้ที่นั่งขวา ใต้ที่นั่งขวาตรงนี้นะครับเปิดตรงนี้ได้หรือที่รีโมทก็ได้เหมือนกันนะครับเปิดตรงนี้ได้ทั้ง2จุดนะครับ มาดูฝาท้ายกันนะครับเปิดดูนะครับด้านในนะครับมีถาดรองมาให้แล้วลูกค้าไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับข้อดีคือมีให้แล้วและ2นะครับโครงสร้างเม็ดอาร์คนี่ครับลูบฝุ่นออกหน่อยให้ดูนี่ครับเม็ดอาร์คชัดทุกเม็ดทุกจุดแบบนี้นะครับเดิมๆหัวน็อตไม่แกะไม่ไขไม่ขยับเดิมๆเลยนะครับสภาพสวยกริบนะครับนี่เดิมซีลเดิมนะครับตะเข็บรอยต่อโครงสร้างก็เดิมเช่นกันนะครับใครสนใจคันนี้ทักหาเป้โทรหาเป้ได้เลยนะครับ 0947894848 นะครับสภาพรถสวยเดิมนะครับเป็นองค์เม็ดอาร์คชัดๆนะครับนี่เห็นไหม ซีลตัวถังเดิมนะครับท้ายเดิมสภาพดีนะครับนี่ซีลเดิมแบบนี้นะครับสนใจ add ไลน์หาเป้โทรหาเป้ได้เลยนะครับ 0947894848 นะครับเป็นองค์เป็นอาร์คสปอตต่างๆรถเดิมนะครับกระจกด้านหลังของเดิมของแท้โตโยต้านะครับโตโยต้านะฟิล์มนะครับนี่ฟิล์มเสื่อมนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับฟิล์มเสื่อมเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับไม่ต้องห่วงใจนะครับของแถมเป้แถมให้พร้อมแถมครบลูกค้าอยากได้อะไรบอกไปได้เดี๋ยวเป้จัดการให้ดูแลให้นะครับ ด้านหลังมี fast charge ให้ 2.1 แอมป์นะครับมีให้ครบด้านหน้าเกียร์ CVT ออโต้นะครับอ่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะครับรถเดิมอยู่แล้วนะครับ ติดอย่างเดียวนะครับติดที่ลูกค้าจะจองเมื่อไหร่นะครับใครจองก่อนก็ได้ก่อนนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับกุญแจเป็นแบบรถกระบะเนาะนี่เหมือนกันนะครับ จะต่างตรงที่มันมีปุ่มเปิดฝาท้ายนะครับบิดสตาร์ทให้ดู นะสตาร์ทติดเลยง่ายๆแบบนี้นะครับ กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าได้เห็นไหมครับปรับพับไฟฟ้าได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของพวกพวงมาลัย control ง่ายเบาๆแบบนี้เลยนะครับปรับระดับทิศทางได้อ่ะแล้วอย่าตกใจป้ายนะครับเข้าสู่เช็คระยะโคตรเยอะนะครับนี่บอกเลยว่าโคตรเยอะนะครับเรียงดูนะครับนี่ไม่ นี่ยังไม่รวมที่หายไปอีกนะ6-7 ใบแล้วนะครับ ก็บอกเลยว่ารถคันนี้ไมล์แค่150,000นะครับเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดแบบนี้นะครับนี่ครับที่มาที่ไปรถแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าซื้อเถอะครับด่วนเลยนะครับแบบนี้รีบซื้อรีบจัดรีบจองนะครับจองให้ไวจัดให้ทันนะครับไฟแนนซ์รองรับนะครับมากกว่านะครับ10ที่ แอร์เย็นฉ่ำนะครับจอเป็นจอฝังขนาด10นิ้วนะครับใส่จอ Android เพิ่มได้นะครับใส่ได้นะ ใส่กล้องหน้ากล้องหลังได้ครบเลยนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับแอร์เย็นฉ่ำปรับระดับได้ทุกอย่างนะครับ สภาพกริบเลยนะครับสวยงามนะครับเกียร์เป็น CVT Auto นะครับ เบรกมือ manual โหมดสปอร์ตมีให้ในโหมดตัวนี้จะเป็นโหมดตัว E เนาะจะมีเครื่อง1,800เนี่ยจะมีโหมดสปอร์ตให้แบบนี้นะครับสวยกริบนะครับสภาพเนี้ยบนะครับ ใครสนใจคันนี้รีบทักหาโทรหาเป้นะครับ094 789 4848 นะครับวันนี้บอกเลยเมื่อก่อนไม่ค่อยได้สตาร์ทให้ดูเนาะก็เดี๋ยวเปลี่ยนนะครับมาสตาร์ทเครื่องให้ดูเลยว่าเครื่องเดิมเครื่องเดินนิ่งเงียบปกตินะครับ สภาพเดิมสวยกริบนะครับโครงสร้างคานหน้าแก้มซ้ายขวาเดิมๆตัวเครื่อง Dual VVTi นะครับสภาพเดิม 3R 3L อยู่ครบครบครบนะครับนี่สภาพเดิมซีลเดิมนะครับฝาเดิมนะครับโครงสร้างสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับใครสนใจนะครับคันนี้รถเดิมๆโครงสร้างเดิมไม่มีชนแน่นอนนะครับติดต่อหาไปได้นะครับผ่อนประมาณ 6,500 เท่านั้นเลยนะครับ Altis 1.8 นะครับตัว E ปี 17 สีดำมีคันเดียวนะครับตัวเช็คละเอียดทุกจุดนะครับนี่อย่าให้ดูนะนี่ครับ3ชัดๆหม้อน้ำทำงานปกติเครื่องเดินนี่ปกติเลยนะครับของเหลวเดี๋ยวจัดการให้เปลี่ยนให้นะครับนี่เห็นไหม ยังใหม่กริบเลยใส่กริบเลยเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับของเหลวจัดการให้หมดเลยนะครับแบตเตอรี่ของเหลวทุกอย่างจัดการให้ดูแลให้นะครับซีลตัวถังเดิมๆเห็นไหมครับซีลเดิมแท้แบบนี้นะครับรถไม่มีชนนะครับฝาเดิมแท้ไม่มีแกะอ่ะซีลเดิมสภาพเดิมนะครับสวยเลยนะครับเดิมๆนะครับเดิมๆหัวกะโหลกซ้ายขวาเดิมๆเนียบๆแบบนี้ใครสนใจนะครับติดต่อบอกไปได้นะครับ094 789 4848 นะครับนี่คานนะครับแก้มซ้ายขวา 3R 3L ชัดๆคมๆแบบนี้นะครับนี่ชัดคมทุกเม็ดทุกจุดนะครับคันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับใครสนใจรีบติดต่อมานะครับคันนี้ 0947894848 นะครับเบอร์เป้เบอร์เดียวนะครับเป็นทั้งเบอร์และเป็นทั้งไลน์นะครับบอกเลยว่าเป้เป็นช่างนะครับรับตรวจรถรับดูรถนะครับซื้อรถมือสองสักคันไม่มีความรู้เรื่องรถติดต่อมาหาเป้เลยนะครับเป้มีรถขายด้วยแล้วก็บอกเลยว่ารับตรวจรถอยู่แล้วนะครับคันละ 3,000 4,000 ขึ้นอยู่กับรถด้วยนะครับและบอกเลยถ้าซื้อกับเป้ก็ไม่ต้องไปหาจ้างนะครับเดี๋ยวเป้ตรวจให้นะครับดูให้ทั้งหมดนะครับรับประกันเลยว่ารถเดิมแน่นอนเนาะรู้จริงเป็นกลางเรื่องรถมือสองนะครับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครสนใจอัลติสนะครับ 1.8 ตัว E ปี 17 สีดำหล่อๆได้โฉมไม่ได้เชนนะครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ 16 ยางเนี่ยสภาพยังใหม่เลยเพิ่งเปลี่ยนมาแล้วครบๆแบบนี้คุ้มๆและก็ที่สำคัญนะครับประวัติดีเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับมีเรื่องของตัวโปรแถมให้ด้วยนะครับน้ำมันเต็มถังนะครับโทรมาวันนี้หยิบมือถือโทรขึ้นมานะครับเอามาโทรเลยเบอร์เป้ด้านล่างนะครับรถคันนี้อยู่ที่เสรีไทย 68 กรุงเทพนะครับย้ำอีกทีนะครับว่ารถเดิมสวยแท้แน่นอนนะครับวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับนะครับ ตัวรถสวยๆแบบนี้มีคันเดียวเท่านั้นสีดำตัวปี17ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมทักมาโทรมาหาเป้นะครับบอกเลยนะครับว่าวันนี้ก็มีโปรให้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับวันนี้ขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ